We have this tra- uh, the Ukrainian team. The Ukrainian team paddling all the way to the finish. They won't give up. They're going to push all the way. So the Ukrainian team in a submarine, they're pushing. They won't give up. True Vikings of the sea, as the Ukrainian team push onward towards the finish line.
บอกท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับสนามนี้ครับเกิดเสียงเชียร์กันเฮลั่นเลยครับ เพราะว่าเห็นครับสปิริตแล้วก็หัวจิตหัวใจนักสู้ครับของทางมังกรจากยูเครนครับผม นี่ครับหัวจิตหัวใจนักสู้ครับ ถึงแม้ว่าเรือจะจมไปกว่าครึ่งลำครับ แต่นักกีฬาก็ยังคงพายอยู่ครับ เพื่อจะพาตัวเองเข้าเส้นชัยให้ได้ครับ
Championships here in Pattaya, Thailand. We've got the same, don't need them as they are fighting towards the line, taking it to the finish line as the Ukrainians are pushing towards the line, and they finish the race with a sunken boat. Nothing can stop this Ukrainian team. The Ukrainian team crossing them. Great, great, great effort by the Ukrainian team.
โอ้โห โอ้โหครับ ต้องบอกว่าเท่าที่ผมเคยดูการแข่งขันเรือมา ก็ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนครับท่านผู้ชมครับ หัวจิตหัวใจของนักกีฬายูเครนครับ คือนักสู้โดยแท้จริงครับท่านผู้ชมครับ แม้เรือจะจมไปแล้วครับ ยากต่อการพายต่อครับ แต่หัวจิตใจนักสู้ครับของ ยี่สิบ ฝีพายพรีเมียร์โอเพ่นครับ ยังคงพาตัวเองเข้าเส้นชัยได้และแน่นอนครับสนามแห่งนี้ครับอ่างเก็บน้ำคลองวังไผ่ครับก็ส่งเสียงเชียร์ยูเครนอย่างกึกก้องครับ ก็เราก็หวังครับว่ายูเครนก็ถ้ามีความพยายามอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆครับเขาก็จะพบกับสิ่งที่เขารอคอยนั่นคือสันติภาพและความหวังที่